สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะ ผมรู้เลยว่าคุณนี่ อ่อนหัดมากๆเลยเข้ามาดูคลิปผมเนี่ย แต่ผมมีอะไรจะดีๆ จะมาบอกคุณเลยนะครับว่า เนี่ย Tickmill เนี่ยนะครับเขาเป็นโบรกเกอร์ที่มี ค่า spread ต่ำสุดนะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย ในบ้านเรานะที่แบบ คนบ้านเราเขานิยมใช้กันหรือว่าใช้ได้แน่นอนในบ้านเราอ่ะ ก็จะมี Tickmill อีกอันนึงอ่ะผม ไปเช็คแล้วก็ยังสู้ไม่ได้ มันก็จะมี Pepperstone มี IC Market นะครับ จริงๆอ่ะมันมีอันที่ถูกกว่านะ ที่มี spread ต่ำกว่า อันนี้มัน spread มันจะต่ำอยู่ที่ประมาณ0ถึง16นะครับสำหรับของทองนะ เพราะว่าผมเทรดแต่ทองคำถ้าเป็น คู่เงินหรือว่า Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยที่นี่มันจะเทรดไม่ได้ เพราะว่า เลเวลเลทมันต่ำมากเลย เอ้ยใช่ เลเวลเลท1:2อ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ คือมีตังนิด นิดมีตังน้อยเทรดไม่ได้อ่ะ ต้องมีเป็นพันเหรียญน่ะถึงจะเทรดได้ รู้สึกนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้คิดแล้วก็แล้วกันนะ อันนี้ก็เนี่ย ตอนเนี้ย spread ของทองมันอยู่ที่ประมาณ15นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ แต่ที่น้อยที่สุดเนี่ยมันจะเป็น zero ของ Exness นะครับ ก็คือ0ไปเลย แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นที่มันเท่ากัน ก็คือไป7เอ้ยไป 3.5 กับ 3.5 ต่อ1หลอตนะครับ ดังนั้นของ Exness มันจะถูกกว่า แต่ว่า ของ Exness เนี่ย มันจะต้องมี เงินฝากเข้าไปในบัญชี 30,000 เนี่ย แต่เนี้ย มันเป็นบัญชีโปรของ Tickmill นะครับ ก็จะใช้เงินฝากแค่100 US ดอลลาร์หรือ 3,000 กว่าบาทเอง คนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ ก็สรุปว่า ถ้าจะเทรดทองอย่างเดียวนะ แล้วก็เงินมีไม่ถึง 3-4 หมื่นเนี่ย ใช้ Tickmill ดีกว่า แต่ว่าถ้า มีเงิน 3-4 หมื่นอยากจะเทรด Bitcoin ด้วย ก็ ไปเทรดกับ Exness ดีกว่านะครับ ส่วนเจ้าอื่นๆไปเช็คกันเอาเองนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเช็คแล้วเนี่ย วันนี้ไม่สบายก็เลยมานั่งทำคลิปดีกว่าวะ นะ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ย ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 0.01 หลอตเนี่ย ลบ 0.7 เลยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะเห็นไหมขี้เกียจขยับกล้องเลย <laughs> จริงๆไม่อยากใช้อย่างนี้เลยนะ แต่มันจับหน้าจอไม่ได้ เครื่องนี้มันเครื่อง Windows ผมแยกไปเลยนะ ว่าเครื่องที่ใช้ทำงานจะใช้ Mac แต่เครื่องที่ใช้ทดลองโน่นลองเนี่ยจะใช้ Windows เพราะว่าถ้าเกิดเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ไปรบกวนการทำงานนะครับ ที่ผมเปิดหน้านี้ให้ดูอ่ะ history trade history เนี่ย account history นะครับ เพราะว่าจะให้ดูว่าตรงเนี้ยผมใส่ lot size เข้าไป 0.05 หลอตนะครับ แต่แม่งค่าคิดค่าคอมผม0ลบ 0.36 ซึ่งจริงๆแล้ว 0.05 หลอตเนี่ย ค่าคอมมิชชั่น 7 US ดอลลาร์ไปกลับตอน1หลอตเนี่ย มันต้อง 35 ใช่ไหมถ้ามันเป็น 36 ก็ไม่รู้ งงว่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะ ตอนเนี้ยในเว็บของเขาเขาบอกว่า Account Pro เนี่ย แม่งเสียค่าคอมมิชชั่น 2 ไป 2 กลับต่อ1หลอตนะ แต่ทำไมมันแม่งคิดเป็น 3.5 ก็ไม่รู้ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกโกหกนะเนี่ย แต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกสำหรับ Tickmill เนี่ย ผมใช้แอปของเขาเลยนะ เป็น MT4 ของเขาเลย เนี่ย Tickmill Client MT4 Client Terminal เป็นของเขาเลยนะ ซึ่งมันมีข้อดียังไงหรือเปล่า มันมีที่ผมเจอนะ มันมี indicator เฉพาะของ Tickmill เลย ซึ่งมันก็จะมีหลายตัว อันที่ผมชอบเลยก็คือ เนี่ย อันนี้มันจะมี Freehand Drawing ผมจะไม่ลองให้ดูนะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะที่ผมชอบมากๆเลยคือ mini chart พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นชาร์ตเล็กๆเว้ย สมมติเราเปิดคู่ทองนะ 5 ที แล้วเราจะเปิด M1 อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเปิดได้ เปิดมาดูให้มันชัดๆอะไรแบบนี้ เป็น mini chart อย่างนี้ได้ครับ เท่ดี น่ารัก อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นบัญชี demo นะครับ คุณจะเห็นตรงนี้ป่ะ ตรงนี้เว้ยแม่งก็เป็น indicator ของ Tickmill เหมือนกันนะครับ มันคือ indicator โทษทีนะ ไม่ค่อยชินกับ trackpad นะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก โอ้ย ไม่สบาย ไม่สบายก็เลยไม่ได้เทรดจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเทรดจริงๆนี่แม่งแย่แน่ๆเลย มันเป็นเครื่องมือไหนวะ Candle Countdown นะครับ อันเนี้ย Tickmill Candle Countdown มันก็จะบอกว่า แท่งเนี้ย อีกกี่นาทีหรืออีกกี่วินาทีจะจบ อันนี้มันเป็นกราฟ1นาทีมันก็เลยแสดงให้เห็นว่าเนี่ยเหลือ40 39 38 วินาทีจะจบแท่งประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่า บน MT4 MetaTrader เนี่ยมันจะไม่มีอย่างเงี้ยนอกจากเราไปลงปลั๊กอินอะไรเงี้ยแต่นี่มันมีมาให้มาเลยนะครับสำหรับของ MT4 ของ Tickmill ครับผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วไม่สบายหนักมากเลยพูดจะไม่ออกแล้ว <laughs> ก็ สำหรับคนที่แบบว่า จะไม่มี account หรือว่ารู้สึกว่า เทรดกับที่อื่นมันแพงนะโดยเฉพาะ <laughs> FBS FBS หรือว่า XMXM พวกเนี้ย ค่า spread ก็จะแพงนะครับ ก็ ค่าคอมก็แพง ก็ลองมาเล่น Tickmill ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีจ้า